วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่แสนจะใกล้ตัว ซึ่งรับรองว่าน้องๆจะต้องเคยได้ยินได้ฟังกันมาอย่างแน่นอนครับ นั่นก็คือเรื่องของเสียงนั่นเอง เอ ว่าแต่น้องๆเคยสังเกตกันหรือเปล่าเอ่ยว่าเสียงรอบตัวเรานั้นมีอะไรบ้าง เรามาทำกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องเสียงกันดีกว่าครับ กิจกรรมแรกเกี่ยวกับเรื่องเสียงในคาบเรียนนี้ชื่อว่าเสียงปริศนา ซึ่งในกิจกรรมนี้มีเสียงปริศนามาให้น้องๆทายกันอยู่ห้าเสียงปริศนา โดยให้น้องๆทายกันว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่มีแหล่งกำเนิดตรงกับภาพใด ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้ว คลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาที่หนึ่ง จากนั้นคลิกเลือกภาพของแหล่งกำเนิดเสียงนั้นให้ตรงกับเสียงปริศนาได้เลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ ต่อไปให้น้องๆคลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาที่สองและคลิกเลือกภาพให้ตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยครับ เก่งมากครับ มาดูกันสิว่าเสียงปริศนาที่สามเป็นเสียงอะไร ให้น้องๆคลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาและคลิกเลือกภาพให้ตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยครับ
ถูกต้องค่ะ
มาถึงเสียงปริศนาที่สี่จะเป็นเสียงอะไรกันนะ คลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาและคลิกเลือกภาพให้ตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยครับ ใช่แล้วครับ ในที่สุดก็มาถึงเสียงปริศนาสุดท้าย ลองตั้งใจฟังกันสักหน่อยสิครับ ว่าเสียงนี้เป็นเสียงอะไร
ตอบถูก
จากที่น้องๆได้ฟังเสียงปริศนาทั้งห้าเสียงนั้น เราสามารถสรุปแหล่งกำเนิดเสียงได้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง เสียงที่มีแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติ เช่น เสียงที่มาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น เสียงปริศนาเสียงที่หนึ่ง เสียงฟ้าร้อง เสียงที่มาจากเสียงร้องของสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น เสียงปริศนาเสียงที่สาม เสียงไก่ขัน และสอง เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เสียงจากการทำงานของเครื่องจักร เช่น เสียงปริศนาที่สอง เสียงสว่านเจาะ เสียงที่มาจากการทำงานของเครื่องยนต์ ยานพาหนะ เช่น เสียงปริศนาที่ห้า เสียงมอเตอร์ไซค์หรือเสียงจากเครื่องดนตรี ยกตัวอย่างเช่น เสียงปริศนาที่สี่ เสียงกลอง เอ ว่าแต่น้องๆ เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่า เสียงที่เราได้ยินไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดจากธรรมชาติ หรือเสียงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไม่ต้องสงสัยกันนานนะครับน้องๆ เพราะเจมส์จะมาช่วยเราไขคำตอบในช่วงกิจกรรมทดลองต่อไปแล้วเหรอครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงกันครับ การทดลองนี้จะทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเสียงเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเจมส์คงต้องขอแรงเพื่อนๆมาเป็นอาสาสมัครช่วยเจมส์ทดลองกันหน่อยนะครับ เรามาเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์แรกได้แก่เส้นเอ็น อุปกรณ์ที่สองคือราวเหล็ก จากนั้นเพื่อนๆช่วยเจมส์คลิกลากเส้นเอ็นไปผูกไว้ที่สองด้านของราวเหล็กในแนวนอนดังภาพครับ จากนั้นเจมส์จะลองดีดบนเส้นเอ็นที่ขึงบนราวเหล็ก แล้วในขณะที่เจมส์ดีดเส้นเอ็น เพื่อนๆช่วยสังเกตเส้นเอ็น แล้วช่วยเจมส์จดบันทึกผลการทดลองด้วยนะครับ จากการทดลองที่น้องๆช่วยเจมส์ทดลองนี้ น้องๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเจมส์ดีดเส้นเอ็น เส้นเอ็นจะสั่นสะเทือนแล้วมีเสียงเกิดขึ้น ในขณะที่เมื่อเราเปรียบเทียบกับตอนที่น้องๆขึงเส้นเอ็นไว้ในตอนแรก เราจะไม่ได้ยินเสียง เสียงเอ็นก็ไม่ได้สั่นสะเทือน จากการทดลองนี้น้องๆก็สามารถสรุปได้ว่าเสียงเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเอง มนุษย์เราได้ใช้หลักการสั่นสะเทือนของวัตถุนี้มาสร้างเป็นเสียงของเครื่องดนตรี ยกตัวอย่างเช่น เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย เช่น ซออู้ ซอด้วง จะเข้ เป็นต้น โดยการทำให้วัตถุสั่นสะเทือนนั้นไม่ได้ทำได้เฉพาะแต่การดีดเท่านั้น การสี การตี หรือการเป่าก็สามารถก่อให้เกิดเสียงได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างการทำให้วัตถุสั่นสะเทือนโดยการสีก็เช่น การสีไวโอลิน การสีซอหรือการตีที่ทำให้เกิดเสียงก็เช่น การตีกลอง การตีฆ้อง และการเป่าที่ทำให้เกิดเสียงก็เช่น การเป่ากลุยหรือการเป่าใบไม้ เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าเราได้ยินเสียงกันได้อย่างไร ปัจจัยที่จะทำให้เราได้ยินเสียงมีอยู่สามปัจจัยคือ วัตถุ ตัวกลางและอวัยวะรับเสียงครับ เราจะได้ยินเสียงก็ต่อเมื่อเสียงซึ่งเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุเดินทางผ่านตัวกลางมายังอวัยวะรับเสียงนะครับน้องๆ เอ แล้วเสียงเดินทางผ่านตัวกลางในลักษณะใด เรามาลองสังเกตจากสิ่งที่เราพบเห็นกันทุกวันดีกว่าครับ น้องๆสังเกตไหมครับว่าเวลาเรายืนเคารพธงชาติตอนเช้า พวกเราทุกคนจะได้ยินเสียงเพลงชาติพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงไหน ซึ่งก็เหมือนกับนักเรียนในภาพ พวกเขาจะได้ยินเสียงเพลงชาติพร้อมๆกัน ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเสียงสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางไปได้ในทุกทิศทุกทางนั่นเองครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเสียงเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางแล้ว เราจะมาทำกิจกรรมการทดลองกันต่อเลยนะครับ ว่าเสียงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางในรูปแบบใด สวัสดีครับเจมส์วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องอะไรกันครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจมมีการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงมาฝากครับ อย่ามัวรอช้าเลยนะครับ เราไปเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่า สำหรับการทดลองนี้มีอุปกรณ์เพียงแค่สามอย่างเองนะครับ อย่างแรกคืออ่างใส่น้ำ อุปกรณ์การทดลองอย่างที่สองคือส้อมเสียงสองอันครับ น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าส้อมเสียงคืออะไร ส้อมเสียงก็คือแท่งโลหะที่มีปลายสองก้านเป็นรูปตัวยูทำจากวัสดุที่มีความยืดหยุ่น ซึ่งโดยปกติจะทำจากเหล็กกล้า เมื่อทำให้ส้อมเสียงเกิดการสั่นสะเทือนด้วยการเคาะที่พื้นผิวของมันหรือตีด้วยวัตถุ ส้อมเสียงจะสะท้อนเสียงในระดับเสียงที่คงที่ครับ การทดลองกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำส้อมเสียงมาจุ่มลงในน้ำครับ
น้องๆคลิกที่ส้อมเสียงแล้วนำมาจุ่มลงในอ่างน้ำได้เลยครับ อย่าลืมบันทึกผลด้วยนะครับ
ต่อมาให้เพื่อนๆเคาะส้อมเสียงด้วยค้อน แล้วรีบนำส้อมเสียงจุ่มลงในน้ำทันทีเลยนะครับ
น้องๆคลิกที่ค้อนเพื่อเคาะส้อมเสียงได้เลยครับ จากนั้นนำส้อมเสียงจุ่มลงในน้ำ สังเกตดูให้ดีนะครับว่าที่ผิวน้ำเกิดอะไรขึ้น เรามาตรวจผลการทดลองกันนะครับน้องๆว่าได้ตรงกันหรือเปล่า ผลการทดลองที่ได้จากการจุ่มส้อมเสียงลงในอ่างน้ำคือไม่เกิดเสียงใดๆและบนผิวน้ำเกิดคลื่นเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อเราเคาะส้อมเสียงแล้วจุ่มส้อมเสียงลงในน้ำทันที ผลที่ได้คือส้อมเสียงเกิดการสั่นและเกิดเสียงเมื่อนำส้อมเสียงที่สั่นจุ่มลงในอ่างน้ำน้ำก็กระเซ็นออกจากอ่างและบนผิวน้ำก็เกิดคลื่นเป็นวงขยายออกรอบทิศทางในลักษณะวงกลมครับ
มาทำการทดลองต่อกันในขั้นตอนที่สามเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆนำส้อมเสียงสองอันมาวางไว้ใกล้ๆกันนะครับ แล้วลองเคาะส้อมเสียงอันที่หนึ่งและบันทึกผลการทดลองได้เลยครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เพื่อนๆเคาะที่ส้อมเสียงอันที่หนึ่งแต่คราวนี้ลองเปลี่ยนจุดวางส้อมเสียงอันที่สองไปรอบๆส้อมเสียงอันที่หนึ่งครับ น้องๆคลิกเลือกที่ส้อมเสียงอันที่สองเพื่อเปลี่ยนจุดวางได้เลยครับ อย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะครับน้องๆ
เรามาดูกันนะครับว่าผลการทดลองที่ได้เป็นอย่างไรบ้าง ผลที่ได้จากการทดลองนี้คือไม่ว่าเราจะวางส้อมเสียงอันที่สองไว้ที่ใดเมื่อเคาะส้อมเสียงอันที่หนึ่งแล้วส้อมเสียงอันที่สองก็จะเกิดเสียงครับ จากการทดลองในครั้งนี้เราสามารถสรุปเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงได้ว่าเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่นจะทำให้เกิดพลังงานและพลังงานจากการสั่นนั้นสามารถส่งผ่านตัวกลางซึ่งในที่นี้คือน้ำและอากาศรอบแหล่งกำเนิดได้ทุกทิศทางครับ จากการทดลองในคาบเรียนนี้สนุกมากเลยใช่ไหมครับน้องๆแต่เมื่อกี้เจมแอบกระซิบมานะครับว่าในคาบเรียนหน้าการทดลองของเราจะยิ่งน่าตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกครับอย่างไรก็ตามตอนนี้ถึงเวลาของการสรุปความรู้แล้วล่ะครับน้องๆปัจจัยที่จะทำให้เราได้ยินเสียงมีอยู่สามปัจจัยคือวัตถุตัวกลางและอวัยวะรับเสียงครับ โดยเสียงจะเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางแผ่ออกไปทุกทิศทางในลักษณะวงกลมครับ เวลาของคาบเรียนนี้ก็หมดลงอีกแล้วล่ะครับน้องๆกลับมาพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าสวัสดีครับ